อ่ะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ JPK Channel นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Dying Light ใน part ที่ แปด แล้วนะครับผม ต่อกันใน part ที่แล้วนะฮะ ที่ราฮิมไปแอบไปวางระเบิดแล้วแล้วไม่บอกเรานะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องไปช่วยราฮิมนะฮะ โอ้ยเด็กคนนี้นี่มันดื้อจริงๆเลย มันเป็นหน้าที่ของเรานะฮะที่จะต้องไประเบิดตึกนั่นนะฮะแต่ราฮิมมันก็ไปสารแหน่ไปทำเอง โอเคภารกิจของเราคือหาราฮิมแล้วไป บนทางด่วน วิ่งมาทำไมฮะ อุ๊ย อุ๊ยหลบหลบหลบ เสียเวลาครับไปดีกว่า โอเค มาเส้นทางนี้กระโดดไปครับ ตรงนั้นมีผู้รอดชีวิตนะฮะ ซอมบี้ก็วิ่งไม่หยุดครับโอเค โอเคมาทางนี้ฮะ เราสลัดซอมบี้หลุดออกมาแล้วนะฮะท่านผู้ชม อ่าผู้รอดชีวิตช่างแม่ง โอเค ปีนบนหลังคาครับมันจะได้ไม่โดนซอมบี้ตีนะฮะ ทางนี้มีของไหมอ้ามี เชือกเอาไว้คราฟของนะฮะท่านผู้ชม อ่า บนทางด่วนใช่ไหม ยังไงบนทางด่วน โดดขึ้นไปครับ โอเค ผมขอดูแผนที่แป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม เราต้องไปทางด่วนตรงนู้นฝั่งตรงข้าม โอเค โดดขึ้นไปดิเออนั่นแหละ วิ่งไปครับ จะเจอตัวระเบิดนะ อย่าเชียว โอเค มาตรงนี้ครับ ปีนตรงนี้ ยังไง มาตรงนี้ ฮึบ แถวนี้ซอมบี้เยอะนะฮะท่านผู้ชม
Oh, shit.
โอ้โหตาย ละ
This is not good.
ไม่ดีแล้วเนี่ย ตายเยอะเหลือเกิน ขนศพพวกนี้เหรอ โอ้โห อะไรที่คนได้บ้างเนี่ย นี่
Rahim, where the hell are you?
ราฮิมนายอยู่ไหนนะ
Reckon it's me.
และแค่นี้ฉันเองฉันเจอ ศพโอมานบนทางด่วน
Found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
ไม่มีร่องรอยของราฮิม มาจริงพอจะรู้ไหมว่าเขาไปไหน
Told him to hide in the train yard.
ฉันบอกเขาไอ้ไปซ่อนตัวในรางรถไฟ ราฮิมต้องมีชีวิตอยู่นะฮะ มากัดกูทำไม ซอมบี้พวกนี้ โอเค ต่อไปคือตรวจสอบรางรถไฟนะฮะ เพื่อไปหาราฮิม โอเค ไม่ไกลไม่ไกลครับ ขอดูแผนที่แป๊บ อ่า อ๋อ อยู่โกดังนี้ โอเค วิ่ง กระโดด เออ เกือบหล่น ไปครับ ข้างหน้าฮะ อีกไม่ไกลนะฮะ โอเค ตรงนี้มีที่ดัมกระโดดนะฮะ ฮึบ โอเค ฮึบ เรียบร้อย โอเค เราเราต้องลงไปข้างล่างนะฮะท่านผู้ชม ไปทางนี้ ตรงนั้นมี safe zone ที่ยังไม่ได้เปิดนะฮะ เดี๋ยวไว้ที่หลัง โอเค เข้าทางนี้ครับ
I found Omar's body on the overpass.
โอเค หาราฮิมไม่เจอฮะ ตรงนี้มีกล่อง มีสารเคมี บุหรี่ โอ้โห มันอยู่ในตู้โวกี้นี่หว่า โอเค หาอะไรฆ่าศัตรูที่อยู่ใกล้รางรถไฟ ตรงนี้มีทางลงด้วยเหรอ โอ้ย ตกใจ โอ้โห หล่นมาทำไม โอ้ย ตกใจหมดเลย เวนเอ้ย หล่นมาแบบไม่ซุ้มไม่เสียง เตะไป เตะ กระโดดถีบ อุ๊ย โดนตบอีกทีนึง นี่ไง ช็อตเปียปะ เปียปะไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่างเยอะ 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 ฮิวเลือดก่อนแป๊บ อ่า มันมีอาวุธอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีเลย แฉลงตีไปแล้วกัน แฉลงตีไป ตีไป โอ้ แฉลงโคตรแรงนะครับท่านผู้ชม ฟาด ซ่อมแป๊บ ฟาดไป โอเค ขึ้นมาดิ ขึ้นมา อืม ตายยัง ยังไม่ตาย ไอ้นี่ตัวหนึ่ง โอ้แฉลง ของดีฮะ ท่านผู้ชม หัวหลุด โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งฮะ โดดถี่ไป โอเค ตาย ลาฮิมเอ้ย เปิดแล้วนะ What the fuck ไอตัวพ่นกดอีกแล้ว ขี้มูก แม่ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง โอ้ย แล้วไง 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 โอเค บาดเจ็บเล็กน้อยฮะ แล้วก็ม้วนเข้าไป โอเค ราฮิม เป็นไง
Rahim!
เคน ฉันไม่คิดว่าผมจะรอด ฉันเลยตั้งเวลาระเบิดไว้แล้ว มันจะระเบิด
Oh shit, kid, you're bleeding.
อีกห้านาที
I, I cut myself. It, it's nothing. Fuck, just, just plant the bombs.
อ้าว
All right, don't move. You got it?
เข้าใจแล้วใช่ไหมฉันจะกลับมา
I'll, I'll be right back.
ทันที ใช้อุโมงค์นั่น ฉันจะพานายดึงไปที่ อ๋อ รู้แล้วทำไมอุโมงค์มันอยู่แถวนี้ มันลงไปได้นี่เอง โอเค โอ้ เปิดโลกใหม่ครับ เราสำรวจอุโมงค์นะฮะ โอเค เหลือเวลาอีกห้านาที ไม่ดิ สามนาทีละ แล้วไงต่อ ขึ้นไปนี้ใช่ไหม มาระเบิดจอมหากา
Okay, I'm back on the surface.
โอเค เห็นท่อล่ออัมเบอร์เลอร์ไหม ทางขวาของนายอ่ะ ล่อมันไป โอเค เมื่อนายเข้าไปในอาคารนั้น มุ่งขึ้นตามทาง ทางลาดแล้วขึ้นไปชั้นบน โอเค ขึ้นไปใช่ไหม อ๋อ นี่ไง โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 เราจะไม่ยุ่งนะ ขึ้นไปดิ โอ๊ย หลบเหรอ หลบ ขึ้นไปไม่ได้อ่ะ หาทางขึ้นต่อ ทางอื่นต่อครับ น่าจะมีทางขึ้นอื่น อ่า ทางนี้ดิ ตรงทางนี้ ขึ้นไปยังไงอ่ะ เออ ขึ้นไป เวลาเหลือหนึ่งนาทีครับ เราไม่มีเวลาขนาดนั้นครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาปาประทัดไปครับ โอ้ นี่ไง วางระเบิด โอเค
Okay. Pay attention. Find some stairs. And get to the next floor up. You're looking for another cover.
โอเค ผมขอดูแผนที่แป๊บนึงนะฮะ ที่อยู่ปัจจุบัน
First one.
โอเค ไปตรงอื่นต่อครับ ไปชั้นบนเหรอ ชั้นบน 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 ไปชั้นบนใช่ไหม ชั้นบน เหลือสี่สิบเจ็ดวิ สี่สิบเจ็ดวิ ยังไงต่อ มาทางนี้ มันจะระเบิดแล้วท่านผู้ชม มานี่ไง โอเค ทางนี้ สามสิบสามวิ โอเค เอาระเบิดตรงนี้ เหลือยี่สิบสามวิครับ โอ้ โอ้ย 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 ถอยไป เหลือสิบวิ ไม่รอดแน่เลย ไม่รอดแน่เลย บึ้มแน่ บึ้ม อ้าว เรียบร้อย
There's a sewer entrance here in the terminal,
โอ้ย ทำเรื่องภารกิจไม่ สำเร็จฮะ
near the western wall.
เดี๋ยวจะทำอี กรอบหนึ่งครับ
Use that tunnel. It'll take you straight to the hive.
เมื่อกี้เป็น อ่า ช่วงเทสนะฮะ <laughs> ผมก็จะแก้ตัวไป มันก็พลาดอะแหละ คนเราผิดพลาดกันได้ครับท่านผู้ชม โอเค ว่ายน้ำไป โอเค ไปวาง ระเบิดต่อฮะ
Okay, I'm back on the surface.
See that big ass culvert over to your right? Head through it. Once you get into the building,
เก็บกัดกูอีกแล้ว
head up the ramp
อ่อย
up to the floor above. You need, you need to put the bomb
โอเค รีบ ไปครับ
on one of the big support columns.
หลบดิ้งซอมบี้ให้หมดฮะ เวลาเรามีจำกัดนะฮะท่านผู้ชม โอเค วิ่งมาทางนี้ ฝังระเบิด ฝังระเบิด เหลือสองนาที
Okay, first one set.
โอ้ย โอ้โห
Pay attention.
วิ่งไปชั้นสองครับ
Upstairs. And get to the next floor up. You're looking for another column. Like the first one.
โอ้ย โอเค วิ่งไปทางนี้ อ่า ระเบิด ระเบิดอยู่ตรงนี้ โอเค วางระเบิด ไป
All right, got it.
โอ้ย
It's done. Great. Now get your ass out of there.
โอ้ my god ตายอีกแล้ว แล้วมาเริ่มตรงนี้อีกแล้วเหรอ
There's a sewer entrance here in the terminal, near the west wall.
ทำไมมันยากจังวะ
Use that tunnel.
ผมขอใช้สมาธิแป๊บหนึ่งนะฮะ อาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม ไม่งั้นมันไม่ผ่าน โอเค
Okay, I'm back on the surface.
See that big ass culvert over to your right? Head through it. Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above. You need, you need to put the bomb on one of the big support columns.
ขึ้นทางนี้ดี กว่ามั้ง อะไร อืม ถอยไป โอเค มาชั้นสองแบบเรียบง่ายนะฮะ มาทางนี้ใช่เปล่าวะ มันต้องใช่ดิ อ่ะ ไม่ใช่อีก โอ้ย เวรกรรม ขึ้นมาเน้นก็ได้วะ ทางนี้ เหลือเวลาสองนาทีครับ สองนาที เข้าไปให้ทัน โอเค
Okay, first one set.
Okay.
โอเค ขึ้นไปชั้นสอง
Pay attention.
ไปชั้นสอง
Find some stairs and get to the next floor up. You're looking for another column, like the first one.
มาทางนี้ครับ โอเค ทางนี้
All right, got it.
เฮ้ย อุ้ย อือหือ ง่วนก่อน ง่วนก่อน โอเค ง่วนเสร็จแล้ว แล้วไง มาทางนี้ไม่ได้ ลงไปข้างล่างก่อน โอเค มาทางนี้ ออกจากรังไปครับ อ๋อ แสดงว่าวางระเบิดสองลูกมันก็เสร็จแล้วดิ ชิบหายแล้ว กูจะออกไปยังไงวะเนี่ย โอ้ ทางตันหมดเลยอะ นี่ไง ทางลงท่อนี่หว่า เออ เรากลับทางเดิม ใช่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 กลับทางเดิมครับ กลับกลับทางเดิม โอ้โหโห โอ้ลงท่อ
Hey, Raheem!
ลงท่อ ลง ท่อ
Good work, man! Hey, your plan worked, kid! Raheem? Hey, do you copy?
โอ้ โอ้โห ขอดูผลงานหน่อยครับ ไปหมดแล้ว โอเค มันตายหมดแล้วครับ โอเค เรากลับไปหาราฮิมครับ ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำ ขึ้นจากท่อ อีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอเค ราฮิม ราฮิม ฉันมาแล้ว ราฮิม นี่ฉันเอง ฉันทำได้แล้ว
Hey, it's me, kid. I did it! Oh, God. Oh, Raheem. Oh, you should have seen it.
นายจะได้เห็นกับตานะ ราฮิม
Oh, God. The whole damn building came down.
เอาหายไปไหนวะ โอ้ไม่
Oh, shit!
โอ้ไม่
Oh, no, no, Raheem, stop!
ไม่ไม่ ราฮิมหยุด นี่ฉันเองนี่ฉันเอง
Raheem!
เพื่อน เคลนะ
It's me!
โอ้พระเจ้า รา ฮิมหยุดนะ
It's me, kid! It's Crane! Oh, Jesus!
โอ้
Raheem, stop!
ไม่
Oh, oh.
It's a fucking bite wound.
แผลกัด
You goddamn
ไอเด็กเวรนะไอ้โง่บัดซบเอ้ย
stupid fucking kid!
กำหมัดเลย
Oh, God.
ไม่นะเจ็ด
Jade. Uh.
เจ้าเจ้าอุปเจ้า เอาชิต
Crane, do you copy? What's going on?
ได้ยินไหมเกิดอะไรขึ้น
Brecken.
และเคนลาฮิม
Rahim.
ลาฮิม ตายแล้ว
Rahim's dead.
บาชิปกลับมาที่นี่ก่อน และไม่พูดอะไรกับเจนะ ยังไม่เจอ โอเค เราต้องไปหาแบล็คเคนนะฮะ คุยเกี่ยวกับการตายของราฮิมนะฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วที่กูตายกี่รอบกี่รอบเพื่ออะไรกัน เพื่อเจอเพื่อให้ ราฮิมตายงั้นเหรอ โอ้ โอ้กำหมัดเลยครับท่านผู้ชม
Rahim's dead. He lied to me about that bite because he wanted me to blow up that fucking building. Holy shit!
ให้ตายสิ โอ้ซอมบี้เพียบเลย โอเค ไปทางนี้ครับ ฉากเป็นใจมากเลยนะฝนตก โอเค กลับไปที่ตึกสูงกันฮะท่านผู้ชม โอเค มาทางนี้ มาตรงนี้ฮะ โอเค โอเค ซอมบี้วิ่งมาครับ อุ้ย โดนเตะไปดอกหนึ่ง โอเค ฝนจะตกแล้วฮะท่านผู้ชม ไอตัวพ่นขี้มูกนะฮะ ได้ยินเสียงอยู่ โอเค ไปทางนี้ ไปหาแบล็คเคนว้าย ตกใจหมดเสียง โอเค มาทางนี้ โอเค ตรงนี้เลย กระโดดข้ามไป ขึ้นไปข้างบนครับ ตรงนี้ โอเค ฝ่ายพลาธิการมีอะไรขายไหม ไม้เซฟบอล หลายส่วนประกอบ เอามา โอเค เราไปคุยกับแบ็คเคนดีกว่านะฮะ อ๋อ อยู่ห้องนี้ใช่ไหมเนี่ย เอาละ เปิดไปครับ
Brecken.
ไรเคนเหรอ
How did he die?
เขาตายยังไง
I had to kill him.
ฉันต้องฆ่ามันซะ
It was too late. He, he turned.
มันสายไปแล้วเขากลายร่าง ฉัน ไม่มีทางเลือก
I had no choice, I swear.
ฉันสาบานได้
Like, he was my friend, too.
เขาก็เป็นเพื่อน ของฉันเหมือนกัน เขาเป็นเพื่อน ที่ดีที่สุดที่
He was the best one I had here.
ฉันเคย มีที่นี่
I know, I know.
มีมาที่นี่ ฉันรู้ ฉันรู้
He frustrated the shit out of me sometimes.
เขาทำให้ ฉันหงุดหงิดบ้างในบางครั้งแต่ฉันก็รักเขา เหมือนเขาเป็นครอบครัว
I loved him like he was my own kin.
ฉันเอง
Another dead friend.
เพื่อนตายไปอีกคน น้องชายตายไปอีกคน
I trusted him.
ฉันวางใจเขาด้วยระเบิด พวกนั้นพระเจ้า
I trusted him with those explosives.
บางทีฉันไม่ปล่อยเขาไว้ที่นั่น
God.
เขาอาจจะมี
Maybe if I didn't leave him there, he'd...
ชีวิตรอดอยู่
He'd still be alive. I...
โอ้ my god
Jade! Jade!
จังหวะโบ๊ะบ๊ะนี่ยังไง
Jade, God damn it!
โอ้
Just... Just give her time.
ให้เวลากับ เธอหน่อยฉันต้องการเวลาให้เธอเสียใจ
She needs to breathe.
โอ้ shit
Shit!
ด็อกเตอร์เซเล
We can't let them take it!
เราปล่อยให้เอาพวกเขาไม่ได้ แสดงว่าพวกร้ายบุกมานะฮะท่านผู้ชม ต่อเนื่องกันเลยนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะฮะท่านผู้ชม เราต้องไปช่วยด็อกเตอร์เซเลครับ พี่หนาวไปแล้วจะเอาด็อกเตอร์เซเลไปอีกเหรอ โอ้ อะไรกันนี่ นี่มันเรื่องอะไรกัน อืม ด็อกเตอร์เซเล ปกป้องด็อกเตอร์เซเลครับ แล้วกูจะปกป้องมันไงเนี่ย ซอมบี้เหรอ มาแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว ฟาดไป อุ้ยหลบหลบ หลบ แต่ลมบอลมั่วซั่วหมดเลยครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยม้วนก่อนครับม้วนก่อน เอ้าที่ม้วนหมด ที่ม้วนหมดเดี๋ยวคราฟก่อน เอา โอ้ โอ้วันนี้ตายไปสามรอบแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง ดาวกระจายดาวกระจายกงจักร โอ้ยมีปืนด้วยโอ้โห อะไรนี่ ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชมอย่างนี้มันต้องใช้โมโลทอฟนะฮะ โอเค มันระเบิดไปแล้ว อืมคว้าระเบิดไป ครับอีกครับครับอีก โอเค เออเอาให้ไหม เอาให้ไหมมอดม่วง อีกดอกหนึ่ง เฮ้ยยังรอดยังรอดยังรอด อุ้ยอุ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน ม้วนก่อนม้วนแผลก่อน เห็นนู่นไหม นี่ไง เออโดนเปลวพายไฟ จบ โอเค อุ้ยเราได้ปืนไรเฟิลครับโอ้โห เราได้ปืนครั้งแรกใน part นี้นะฮะท่านผู้ชม โอเค มีสับเนื้อ โอเคไปหาด็อกเตอร์เซเลครับ ด็อกเตอร์ผมมาแล้ว
There's no one inside. They took Zere and drove away.
โอเค ขึ้นไปข้างบนอาจจะมีทางเข้าไปนะฮะ ไม่มีหาด็อกเตอร์เซเล หาด็อกเตอร์เซเล
Shit! Brecken.
เขาถูกเซ
Zere's been kidnapped.
เซเลเขาถูก ลักพาตัวไป
His trailer's on fire.
มันเกิดอะไรขึ้น นายไปทำให้ไลซ์โมโหนายไม่ควรไปบุกโรงเรียน คนของเราบางคนเห็นโจรกลุ่มใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปป้อมปราการของไลซ์ นายไปที่นั่นแล้วหาตัวเขาแล้วพาเขากลับมาโดยมีชีวิตได้ยินไหม โอเค แสดงว่าด็อกเตอร์เซเลถูกลักพาตัวไปนะฮะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัด part เพียงเท่านี้ฮะ ไว้ต่อกันใน part หน้าฮะว่าเราช่วยด็อกเตอร์เซเลได้หรือไม่นะฮะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง JPK Channel นะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาตัวไปก่อนนะฮะ ไว้เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม